ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID SHMQ0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ เรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถือเป็นศาสตร์ลึกลับที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจกันมาจนถึงยุคปัจจุบัน และวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องรางธรรมชาติที่เหล่าบรรดาเซียนพระ และผู้นิยมสะสมเครื่องรางของขลังต่างๆ ต้องการมีไว้ครอบครอง ไปดูกันได้เลยครับ เพชรหน้าทั่ง เพชรหน้าทั่งเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่าแร่ไพไลท์ซึ่งในด้านของศาสตร์ลึกลับมีความเชื่อกันว่ามีพานุภาพ ที่โดดเด่นในเรื่องของคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ถือเป็นเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติรองจากเหล็กไหลที่เป็นสุดยอดเครื่องราง สามารถค้นพบได้ตามแหล่งถ้ำธรรมชาติ ทางตอนใต้ของประเทศไทย อย่างจังหวัดพัทลุง ยะลา ซึ่งจะฝังอยู่ในเนื้อหิน ทั้งยังมีเรื่องราวที่มีการเล่าถึงเมืองลับแลธาตุกายสิทธิ์ชนิดว่าเป็นเพชรเมืองคนธรรพ์ และมีการเรียกกันว่าเพชรหน้าทั่ง ถือเป็นของดีที่ประเมินค่าไม่ได้ เคยมีการถูกค้นพบเพชรหน้าทั่งนี้ที่จังหวัดพัทลุง เป็นประเภทเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ ศิลปะยุคไม่แน่นอน อายุการสร้างนั้นไม่มี พุทธลักษณะเป็นแร่ที่มีรูปลักษณะคล้ายเพชร กรรมวิธีการสร้างมีตามแหล่งธรรมชาติ หาพบได้ที่แหล่งถ้ำของภาคใต้ พุทธคุณนั้นเมตตามหานิยม มูลค่าประเมินค่าไม่ได้ การบูชาเพชรหน้าทั่ง เพชรหน้าทั่งนี้ถือเป็นเพชรมหามงคล ให้นำน้ำฝนและดอกมะลิมาใช้ในการถวาย และทุกครั้งที่ต้องออกจากบ้าน ให้สวดคาถาบูชา เพื่อสิริมงคล หากมันทำเป็นประจำ จะช่วยคุ้มภัยและบรรดาโชคลาภให้แก่ผู้บูชา คาถาบูชา จุติจิตตัง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ให้สวด3จบ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มารับชมกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ